รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Modern Mom.
สวัสดีค่ะ พบกับซินดี้และรายการ Modern Mom เพื่อสมดุลชีวิตของคุณแม่ยุคใหม่ เป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ยกเว้นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนค่ะ คุณผู้ชมคะมีผลวิจัยจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะว่าผู้ที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวนั้นเกิดขึ้นจากตอนที่เขาเป็นเด็กเขาขาดความอิสระในการเล่นอย่างเหมาะสม ความอึดอัดเหล่านี้ก็เลยสะสมมาโดยตลอดนะคะ พอโตเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นคนที่มีพฤติกรรมก้าวร้าว แล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรง แล้วก็ฉุนเฉียวได้ง่ายค่ะเพราะฉะนั้นการเปิดโอกาสให้ลูกน้อยเล่นอย่างอิสระ หรือที่เรียกว่า free play ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยหล่อหลอมให้ลูกน้อยของคุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เข้าใจในความเป็นมนุษย์ค่ะ ส่งเสริมแต่อย่าตามใจ ห้ามปรามแต่อย่าปิดกั้นนะคะ วันนี้รายการ Modern Mom มีเรื่องราวนำเสนอเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกที่น่าสนใจอีกเช่นเคย จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
หันไปมองทีนึงดังเสียงดังตุ้มเลยค่ะ น้องตกลงมาจากบันได
ทาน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 เฮ้ ดีไหมครับ
มีคนก็เคยบอกว่าอัลตราซาวด์เนี่ยไม่สามารถบอกความแตกต่างระหว่างส้มกับมะนาวได้
ช่วงเมนูหน้าหม่ำ สนับสนุนโดยน้ำมันรำข้าวไรซ์ลี่
ช่วงเมนูหน้าหม่ำของเราวันนี้เอาใจครอบครัวที่เร่งรีบกับการทำงาน เพราะว่าเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายแล้วก็พกพาสะดวกนะคะ นั่นก็คือเมนูแซนด์วิชนั่นเองค่ะ และวันนี้ซินดี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ วันนี้ซินดี้มีผู้ช่วย นั่นก็คือน้องเลล่าเลล่ามาช่วยหม่ามีทำแซนด์วิชใช่ไหมคะวันนี้เราจะทำแซนด์วิชมีชื่อว่าแซนด์วิชซอสไก่ อยากรู้ไหมคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง อันนี้อะไรคะ
ขนมปัง
ขนมปังค่ะ ถ้าเป็นโฮลวีตได้ก็จะดีเลยนะคะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศนะคะ เป็น cherry tomato ก็ได้ แล้วก็เนื้อไก่สับหยาบ ผักโขมลวกสุก เกลือเล็กน้อย แล้วก็ซอส ketchup นะคะ ก่อนอื่นเลยเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องมาหั่น
หั่น
มะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวมันหั่นอย่างนี้ จริงๆแล้วเมนูนี้ให้เด็กๆมาช่วยทำก็จะทำให้เขาสนใจในการทำอาหาร แล้วก็ เพิ่มอรรถรสในการทานอาหารด้วยนะคะ พอเราเตรียมส่วนผสมของเราครบแล้วนะคะ ก็ตั้งกระทะ ซึ่งสาเหตุที่ซินดี้ใช้น้ำมันรำข้าวก็เพราะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่หลายชนิด จึงไม่จำเป็นต้องใส่สารกันหืนสังเคราะห์ มั่นใจค่ะว่าปลอดภัยแล้วก็มีประโยชน์ให้กับเด็กๆแน่นอนค่ะ พร้อมแล้วเราก็ใช้ไก่นะคะ เนื้อไก่สับหยาบค่ะ
ยะ
ผัดมะเขือเทศกับไก่ก่อนนะคะ แล้วก็นี่ผักโขมเลล่าชอบทานใช่ไหมคะ ทานผักโขมเยอะๆหนูจะโตแข็งแรง อีกสาเหตุหนึ่งที่ชอบใช้น้ำมันรำข้าวก็เพราะว่าไม่มีกลิ่นแล้วก็รสชาติเป็นกลางด้วย จึงสามารถชูกลิ่นและก็รสชาติของอาหารให้กับหนูน้อยได้ดีทีเดียวค่ะ ใกล้แล้วนะคะ เดี๋ยวเลล่าเอา2ช้อนนะคะ ชุบแน่เก่งมากค่ะ ชุบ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  พอแล้วเนาะ ถึงเวลาเราจะมาประกอบแซนด์วิชของเราแล้วนะคะเลล่า หั่นเป็น สามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะเลล่าชอบทานแบบนี้นะ เอาละเดี๋ยวเราไปใส่จานนะคะ แล้วเดี๋ยวเลล่าชิมโอเคไหมคะน่าทานไหมคะ อยากลองไหมคะ อยากชิมกันเนาะอยากชิม
เขียว
1 2 3อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ เยี่ยม ยัมมี่ ก็ต้องขอขอบคุณเมนูดีๆจากนิตยสารรักลูกและคอตโต้ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำช่วงหน้าช่วงสาระจานโปรดไปพบกับคุณหมออ้อมวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับสารอาหารที่มีอยู่ในมะเขือเทศค่ะ
ช่วง สาระจานโปรด สนับสนุนโดย n u t r o p l e x Origo Plus
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสาระจานโปรดค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ คุณซินดี้ได้นำเสนอเมนูที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลากหลายชนิดนะคะ นั่นก็คือเมนูแซนด์วิชซอสไก่นั่นเองค่ะสำหรับพระเอกที่หมออ้อมเลือกมาแนะนำในวันนี้ก็คือมะเขือเทศค่ะ หลายคนคงเคยได้ยินนะคะว่ากินมะเขือเทศทุกวันผิวจะสวยนะคะ เป็นความจริงที่เข้าข้างมะเขือเทศได้ดีจริง ๆ เลยค่ะ เพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยมีสารสำคัญที่จำเป็นต่อผิวหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน C เบต้าแคโรทีนและไลโคพีนนะคะ ซึ่งสารเหล่านี้นะคะจะช่วยยับยั้งการเกิดเม็ดสีที่ด่างดำขึ้นมาบนใบหน้าหรือตามผิวได้นะคะ เปรียบเสมือนเป็นสารกันแดดโดยธรรมชาตินั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะยังมีในกลุ่มของแคลเซียมนะคะโพแทสเซียม แมกนีเซียมนะคะ และฟอสฟอรัสนะคะ ซึ่งเป็นวิตามินที่สำคัญสำหรับการต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย และการเจริญเติบโตของกระดูกและฟันด้วยค่ะ มะเขือเทศนะคะเป็นมิตรกับเด็กๆมากค่ะ เนื่องจากรูปร่างคล้ายผลไม้นะคะ รสชาติก็ออกไปทางเปรี้ยวนะคะ ที่ช่วยกัดเสมหะนะคะสำหรับเด็กๆที่มักจะไอคลืดคลาดหรือมีน้ำมูกเกรอะกรังนะคะ การกินมะเขือเทศซึ่งมีรสเปรี้ยวก็ช่วยทำให้เสมหะค่อยๆ คลายลงได้นะคะ การเลือกซื้อมะเขือเทศเนี่ยก็ดูตามลักษณะพันธุ์จำเพาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศสีดามะเขือเทศท้อนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะนำไปประกอบอาหารในแบบไหนนะคะ และนอกเหนือจากนี้นะคะก็ให้เลือกที่ผิวตึงนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยช้ำนะคะ เพราะถ้าเกิดเก็บนานไปมะเขือเทศก็จะค่อยๆฉ่ำขึ้นค่ะ
ช่วง6 ขวบแรก ร่างกายและสมองมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว คุณแม่สามารถให้อาหารเสริมควบคู่กับอาหารมื้อหลัก เพื่อลูกน้อยจะมีสุขภาพที่แข็งแรงสมวัยค่ะ
ตั้งแต่รู้ว่าตั้งครรภ์จนถึงให้นมลูก ผู้หญิงเราไม่สามารถที่จะทานอาหารเพื่อตัวเองอีกต่อไป เพราะทุกคำต่อจากนี้ไปจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกน้อยในครรภ์แต่เคยสงสัยไหมคะว่าของโปรดของคุณแม่อย่างเช่นกาแฟ สามารถทานได้หรือเปล่า แล้วถ้าทานได้จะต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้าง วันนี้ช่วงสารพันเจ้าตัวน้อยมีคำแนะนำเกี่ยวกับการทานกาแฟขณะให้นมลูกค่ะ
ช่วงสารพันเจ้าตัวน้อย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เดอร์มาพร
สวัสดีค่ะคุณหมอ ตอนนี้น้องอายุครบ 6 เดือนแล้วค่ะ คุณแม่เป็นคนที่ติดกาแฟมาก แล้วตอนนี้ให้นมน้องอยู่ด้วย เลยอยากสอบถามคุณหมอว่าจะมีผลอย่างไรต่อลูกบ้างไหมคะ
สำหรับคุณแม่ที่กำลังให้นมบุตรนะคะ แล้วก็เป็น นักดื่มกาแฟอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์เนาะคราวนี้เนื่องจากว่าในกาแฟเนี่ย ประเด็นสำคัญที่เราจะเป็นห่วงก็คือตัวคาเฟอีนนะคะ ถามว่าพอที่จะดื่มได้ไหมก็พอจะดื่มได้บ้าง แต่เพียงแต่ต้องระมัดระวัง เพราะว่าถ้าเราดื่มกาแฟเข้าไปเนี่ยปริมาณคาเฟอีนประมาณน้อยกว่า 1% จะสามารถถูกขับออกทางน้ำนมแม่ได้ ซึ่ง ในตัวน้ำนมแม่เนี่ยเมื่อ เด็กดูดเข้าไป ในเด็กทารกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง 3 เดือนแรกของชีวิต เขาแทบจะขับกาแฟตัวคาเฟอีนออกได้ค่อนข้างช้านะคะ อาจจะค้างอยู่ในตัวเขานานประมาณ 2-6 วันนะคะ ก็อาจจะมีผลกระทบกับลูกได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่ที่เป็นนักดื่มกาแฟก็คงจะต้องระมัดระวังนะคะ ต้องดื่มในปริมาณที่เหมาะสม ก็ควรจะไม่เกินครั้งละ1แก้ว แก้วหนึ่งก็ประมาณสัก 12-16 ออนซ์ หรือโดยคิดเป็นปริมาณคาเฟอีนก็คือ 300 มิลลิกรัมนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่ากาแฟเนี่ยในแต่ละเจ้านะก็ต้องยอมรับว่าวิธีการชงกาแฟ การคั่วหรืออะไรต่างๆ ก็อาจจะแตกต่างกันนะคะ ถ้ายังไงก็ตามก็อยากจะแนะนำว่าเต็มที่ก็ไม่เกินวันละ1แก้ว แล้วก็อาจจะต้องปริมาณกาแฟก็ต้องน้อยหน่อยนะคะ 12-16 ออนซ์ นอกจากนี้คาเฟอีนยังไม่ได้มีแค่ในกาแฟนะคะ ยังมีในชาในน้ำอัดลมบางอย่าง ในเครื่องดื่มชูกำลังให้พลังงานบางอย่าง รวมถึง สมุนไพร รวมถึงช็อกโกแลต ค่ะ เราก็จะต้องคำนึงถึงคาเฟอีนที่มาจากแหล่งต่างๆ ร่วมด้วยค่ะ หรือว่าจริงๆ ถ้างดได้ พวกนี้งดก็ดีค่ะนะคะ แล้วก็เราอาจจะใช้วิธีพักผ่อนแต่แหมนะ ช่วงให้นมลูกก็เราก็นอนน้อยอยู่แล้วนะคะ ก็คงมีหลายปัจจัยอาจจะต้องอาศัยทางครอบครัวช่วยด้วยอะค่ะ
ในช่วงอากาศร้อนๆ ผลไม้แช่เย็นก็สามารถช่วยลดความกระหายน้ำและดับความร้อนในร่างกายของคุณแม่ได้ค่ะ จะเลือกทานเป็นผลไม้สดๆ หรือจะทำเป็นสมูทตี้ปั่นกับน้ำแข็ง โยเกิร์ต และนมเล็กน้อย แทนการดื่มกาแฟก็ได้ค่ะ แต่ต้องไม่ลืมรักษาสุขอนามัยของตัวเองด้วยการล้างมือเป็นประจำทั้งก่อนและหลังการหยิบอาหารนะคะ ช่วงคุณแม่มือหนึ่งสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Next Care
เข้าสู่ช่วงคุณแม่มือหนึ่งนะคะ คุณแม่ท่านไหนที่เลี้ยงลูกด้วยตัวเองก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนี่เกิดขึ้นกับลูกได้ง่ายมากเลยนะคะเผลอแป๊บเดียวก็เป็นแผลซะแล้ว อย่างเช่นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ เธอเป็นคุณแม่ลูกแฝดที่วันหนึ่งนะคะ เธอเผลอแป๊บเดียวเลยนะคะ ลูกน้อยถูกผลักตกบันได เรื่องราวจะเป็นอย่างไร แล้วก็เกิดอะไรขึ้นนะคะ ไปคุยกับเธอเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณตอง
สวัสดีค่ะ
ลูกแฝดเหรอคะแฝดหญิงใช่ไหมคะอายุเท่าไหร่เหรอคะ
ใช่ค่ะแฝดหญิงค่ะ อายุ1 ขวบครึ่งแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ แล้ววันนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะวันนั้นก็คือคุณแม่นะคะ ก็เลี้ยงลูกอยู่ข้างล่างอะค่ะ เลี้ยงกันอยู่3คนนะคะ ลูกน้อง2คนใช่ไหมคะ คุณแม่ก็กำลังดูแลน้องอยู่นะคะ ทีนี้พอดีน้องอีกคนนึงค่ะเขาอึคุณแม่ก็เลยพาน้องไปล้างก้นในห้องน้ำนะคะพอนี้คุณแม่ก็หันไปมองอยู่อีกคนนึงนะคะ
ค่ะ
ว่าเขากำลังเล่นของเล่นอยู่ แม่ก็เลยไม่ได้คิดอะไรก็เลยล้างก้นต่อไปสักพักนึงอะค่ะ แม่ก็ได้ยินเสียงดังตึกๆแม่ก็เอ้ยอะไรนะมันเสียงอะไรนะพักนึงอะค่ะ หันไปมองทีนึงดังเสียงดังตุ้มเลยค่ะ น้องตกลงมาจากบันไดประมาณ3ขั้นนะคะ
ค่ะ
ตกลงมาเลยทีนี้แม่ก็แบบร้องกรี๊ดตกใจมากคือน้องร้องเสียงดังมากค่ะ
ค่ะ
และทีนี้คือสิ่งแรกที่แม่เห็นนะคะ คือน้องหัวโนค่ะ
โอเคพอนั้นตกมาแล้วหัวโนใช่ไหมคะแล้วคุณแม่มีวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไงคะ
ใช่ค่ะ ทีนี้คิดได้ว่าที่บ้านนะคะมีเจลประคบร้อนประคบเย็นอยู่อะค่ะ
อื
แม่ก็เลยไปเอาเจลประคบร้อนประคบเย็นมานะคะ
ม
น้องก็คุณแม่ก็เอาเจลประคบเย็นนะคะ ประคบที่หัวน้องอะค่ะ เพื่อให้การไหลเวียนของโลหิตนะคะหยุดก่อนนะคะแล้วก็ทำให้อาการลดการฟกช้ำลงด้วยนะคะ
ค่ะ อื
แล้วพอประคบได้สักพักหนึ่งนะคะ
ม
ก็เอาเจลประคบร้อนประคบอีกรอบนึงอะค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้การไหลเวียนของโลหิตดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะพอเสร็จแล้วอะค่ะพอดีว่าน้องเขายังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมคะเราก็เลยต้องใช้โคแบนนะคะเป็นผ้าพันเทปแบบยืดหยุ่นได้อะค่ะ
อืม
พันรอบศีรษะของน้องเขาเลยอะค่ะ
อืมค่ะ
พันประมาณ 24 ชั่วโมงอะค่ะ พันทิ้งไว้นะคะ อาการบวมของน้องก็ดีขึ้นนะคะ ลดลงอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะแล้วตอนนั้นนี่คือน้องกำลังขึ้นบันไดเหรอคะหรือ
ค่ะคือ
ขึ้นแล้วก็ตกลงมา
น้องกำลังขึ้นค่ะ เพราะว่าคุณแม่เผลอพอดีคือล้างก้นน้องอีกคนนึงเราก็ไม่ได้หันไปมองอะค่ะ
ค่ะ
เพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวเอง คือดังตึ้มลงมาเลยร้องดังเลยอะค่ะ
ค่ะ ที่บ้านเนี่ยต้องระวังหรือถ้าเป็นสามารถซื้อเป็น
ใช่ค่ะ
baby gate มาปิดกั้นก็จะดีแต่ถ้าเป็นบ้านอย่างซินดี้อยู่เป็นทาวน์เฮาส์บันไดเยอะมากค่ะมีทุกชั้นเลยบางทีเราต้อง
ค่ะ ใช่
จะไปพึ่งแค่อุปกรณ์
ใช่ค่ะ
ความปลอดภัยก็ไม่ได้อยู่ที่เราจะต้องเฝ้าระวังและอย่างที่บอกเกิดขึ้นได้ง่ายช่วงขวบครึ่งเนี่ยเป็นช่วงที่เขากำลังหัดเดินหัดวิ่ง
ค่ะ ขวบครึ่งใช่ค่ะ ค่ะซนมาก
ทดสอบทุกอย่างอุ้ยนี่น่าสนุกดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ก็โชคดีที่น้องไม่เป็นอะไรต้องขอขอบคุณคุณตองวันนี้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็เป็นบทเรียนให้กับคุณแม่ทางบ้านด้วย
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคุณตองมากเลยนะคะและวันนี้ก็มี
ค่ะ
Pocket Book จากสำนักพิมพ์รักลูก Books มอบให้ด้วยค่ะ
อ๋อขอบคุณมากนะคะ
สำหรับช่วงถัดไปบ้านสุขใจวันนี้นำเสนอเรื่อง DIY Mobile ของลูกทำได้ง่ายจังสนุกแค่ไหนไปพบกันเลยค่ะ
ละครสั้นบ้านสุขใจ สนับสนุนโดย ทีโพเบบี้
เอออันนี้อันไหน อันนี้อยู่ตรงไหนคะโอ้ถือสามเหลี่ยมอยู่เหรอคะลูกสามเหลี่ยมสองอันเลย
เล่นอะไรกันอยู่จ้าสองแม่ลูก
อ่ะพ่อมาเล่นด้วยกันสิจ๊ะ
ไอ้ยะ
นี่ให้เขาเล่นตัวต่ออยู่ค่ะ
โอ้ยตัวไหวเหรอเนี่ยฮะ
พ่อไม่ต้องกังวลค่ะแม่ไม่ได้เขาต่อจริงจัง
อย่างนี้พ่อว่าพ่อก็ต้องหาของเล่นให้เขาต่อบ้างแล้วเอาอะไรดีนะเราฮะ
อืม อืม
โมบายดีกว่าแม่มีพวกวัสดุเหลือใช้ไหมอ่ะ
อืมแม่จำได้ว่าในลิ้นชักเราเนี่ยมีกระดาษสีอยู่เยอะแยะเลยนะคะพ่อลองไปเปิดดูสิ
ในลิ้นชักนะ
จ้ะ
เดี๋ยวพ่อไปดูก่อน
ไม่ขอดังนะคะ
เจอแล้วครับแม่นี่เดี๋ยวรอพ่อแป๊บนะเดี๋ยวจะทำให้โมบาย
บอกเลย
เสร็จแล้วจ้ะแม่
วิไหนดูสิคะตื่นเต้นไหมลูก
มา ทาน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  เฮ้
โอ้โห
ดีไหมครับ
สวยจังเลยอยากได้ไหมคะลูก
โอ้โห อ่ะงั้นเดี๋ยวพ่อฝากโมบายไว้ที่แม่เลยนะเดี๋ยวพ่อขอไปล้างมือก่อนนะ
ได้ โอเคค่ะ
งั้นเดี๋ยวแม่ส่งขวดนมให้พ่อนะเดี๋ยวพ่อไปล้างให้เลยทีเดียว
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
นี่จ้ะ ไอ้จู ดีไหมคะลูกหนูชอบไหมนี่ต้องเป็นอย่างนี้
ช่วงท้องไม่ลับ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วงท้องไม่ลับไขทุกคำถามที่คุณแม่อยากรู้และต้องรู้กับสูตินารีแพทย์อารมณ์ดีคุณหมออานนท์เรืองอุตมานันท์ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพูดถึงเรื่องของอัลตราซาวด์ค่ะจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้วสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์แต่ทำไมบางทีอัลตราซาวด์ว่าลูกปกติอะไรทุกอย่างแล้วแต่คลอดมาแล้วน้องพิการนะคะ
ครับผม ครับ ครับผมก็ภาพจากอัลตราซาวด์เนี่ยไม่เหมือนภาพที่เรามองเห็นเนื่องจากว่าภาพที่เรามองเห็นยังเห็นหน้าคุณซิตี้เนี่ยเป็นภาพที่เกิดจากแสง
ค่ะ อืม
แสงสะท้อนปั๊บสะท้อนเข้าสายตาก็เป็นภาพที่เป็นภาพสามมิตินะเราเห็นภาพความชัดลึกเห็นสีเห็นสันเห็นความคมชัดอันนี้ภาพจากอัลตราซาวด์เนี่ยเป็นภาพจากคลื่นเสียง
ค่ะ
ส่งเสียงไปปิ้ง สะท้อน วัตถุข้างล่างขึ้นมา
ค่ะ
แล้วตัวที่จับตัวนั้นก็มาแปลผลเป็นภาพ
อ๋อ
อันภาพมันเหมือนภาพเราเหมือนโซน่าที่ส่งเสียงไปติ้งสะท้อนกลับมาเป็นภาพแล้วก็เอามาประมวลผลในเครื่องออกมาเป็นภาพขาวดำแล้วเราเห็นว่าภาพจากอัลตราซาวด์เป็นภาพขาวดำและเป็นภาพสองมิติ
อ่า ค่ะ อืม
แปลว่าไม่มีความชัดลึกเป็นภาพเป็นแบน
อืม
แล้วก็ถ้าจะดูตรงนี้เราเห็นแค่ตรงนี้ ถ้าเราจะดูตรงนั้นเราก็เห็นแค่ตรงนั้น
ค่ะ
ดังนั้นเราจะไม่เห็นทั้งหมดในเวลาเดียวกัน
ค่ะ
มีคนก็เคยบอกว่าอัลตราซาวด์เนี่ยไม่สามารถบอกความแตกต่างระหว่างส้มกับมะนาวได้
อ๋อเหรอคะ
อัลตราซาวด์เนี่ยบอกไม่ได้ว่าส้มกับมะนาวแตกต่างยังไงนั่นืคืออัลตราซาวด์เนี่ยจบแล้วคืออัลตราซาวด์เนี่ยบอกความผิดปกติได้เพียงแค่
อ ม
56% ของทั้งหมด
แค่นั้นเหรอคะ
ใช่จริงๆคือคนเราคาดหวังว่าอัลตราซาวด์ต้องบอกได้ 100% แต่จริงๆแล้วไม่ใช่อัลตราซาวด์เนี่ยไม่สามารถบอกเรื่องของเช่นว่ารูก้นตันเนี่ยอัลตราซาวด์ก็บอกไม่ได้นะ
อืม อืม
เราดูอัลตราซาวด์ดูเด็กดูก้นเด็กเฮ้ยรูตันไม่ตันบอกไม่ได้ละ
ค่ะ
เราดูว่าหัวใจรั่วหรือเปล่า
ก็ไม่ได้
หัวใจเด็กถ้าเด็กท้องนะเด็กตี๊ดเดียวนะเต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บดูว่ารั่วไม่รั่วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันบอกไม่ได้
ค่ะ
อัลตราซาวด์เนี่ยหลักๆเนี่ยเราสามารถดูความผิดปกติได้ไม่เยอะมากมายเพียงแต่ว่าเราใช้ดูว่ามีเด็กหนึ่งกี่คนขนาดเด็กเติบโตดีไหมไซส์ขนาดของมันเนี่ย
อืม อ๋อค่ะ อวัยวะอยากหลักๆคืออยู่ครบหรือเปล่า
หลักๆของขนาดของมันเนี่ยเติบโตพอดีที่เราควรเป็นหรือเปล่าอายุครรภ์ถูกต้องไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาหัวขึ้นหัวลงคลอดได้ไหมน้ำคร่ำมากน้ำคร่ำน้อยมีอันตรายหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ
เราดูส่วนประกอบอื่นๆแต่ว่าการดูความผิดปกติเนี่ยคือบางส่วนเราดูได้
ค่ะ
บางส่วนเราดูไม่ได้แต่ว่าเราใช้ประโยชน์อื่นๆของมันได้
ค่ะต้องขอขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างสูงเลยนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามสำหรับคุณหมออานนท์ก็ส่งเข้ามาที่ Facebook รายการได้นะคะเดี๋ยวเราจะหยิบมาตอบในรายการให้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ในวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาสถานทูตออสเตรเลียได้จัดงานแนะนำผลไม้ฤดูร้อน โดยมีพณท่านเจมส์ไวส์เอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยกล่าวต้อนรับผู้ร่วมงาน ผลไม้ฤดูร้อนของออสเตรเลียล้วนเต็มเปี่ยมไปด้วยวิตามินและไฟเบอร์ที่ร่างกายต้องการ ประกอบกับออสเตรเลียมีมาตรฐานการเพาะปลูกที่ดี จึงเป็นอีกทางเลือกสำหรับผู้รักสุขภาพครับ นิตยสาร Modern Mom ขอเชิญคุณพ่อคุณแม่ชาวเหนือเตรียมพบกับ Modern Mom on Tour 2014 ปั้นลูกให้เป็นดาวแบบ Smart Mom กับคุณแม่คนดัง พลอยชิดจันทร์และผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาปฐมวัย ดร.วรนาถรักสกุลไทย พร้อมช้อปปิ้งสินค้าสำหรับเด็กและกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการลูกน้อยอีกมากมาย แล้วพบกันณลานโปรโมชั่น 1-2 ชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ 17-18 พฤษภาคมนี้นะครับ
ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสุดท้ายของรายการแล้ว คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ หากมีคำติชม หรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับการดูแลตัวเองขณะตั้งครรภ์และการเลี้ยงลูกน้อย ก็ส่งมาที่ Facebook ModernMom TV ได้ หรือเข้าไปชมรายการย้อนหลังได้ที่ mommypedia.com หรือ search คำว่ารายการ Modern Mom ใน YouTube ก็เจอเช่นกันค่ะ และก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ซินนี่มีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากค่ะ กรมสรรพากรขอเรียนเชิญโรงเรียนระดับประถมศึกษา ภาครัฐทั่วประเทศ ส่งโครงการในหัวข้อ ดนตรีสร้างเด็กดี หมดเขตวันที่ 13 มิถุนายนนี้นะคะ แล้วก็รายละเอียดตามด้านล่างนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโครงการดีไลท์ของบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆในการถ่ายทำค่ะ แล้วพบกันใหม่กับ Modern Mom เพราะ Modern Mom เข้าใจเข้าถึงทันยุคสมัยเรื่องคุณแม่ตั้งครรภ์และการเลี้ยงลูกสำหรับวันนี้ซินนี่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ